โอ้ยนะขอคุณ ให้กูเช่าก็ เจ้า เจ้าเมาเหล้าเมื่อวาน
บรรยากาศ
เมากูมือ
ปักธงเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง
ไปหัวมูเลยเมารถเหรอ
อันนี้ตอนนี้สิกลับเข้าโรงเรียน
อย่านะอย่าไปยังไปทำ
ฮะ
จะได้มัน
ฮะ
เอาแต่เห็น
เอาไปปัก เอาวันอาจารย์ โอ้โห สิ่งแท้
สองอัน
บรรยากาศ ปัก ธง บรรยากาศปักธง งานพรุ่งนี้มีงาน สำนักสงฆ์หนองอ้อ ว่า พามา กำลังติดป้ายไอ้ตัวนั้นติดป้ายปักธง เออเอาดอนนั่นละในการแล้ว ขุดเลยเอาดอนนั่นละเอาหันละ ระวังทอเขาด้วยล่ะ
เห็น
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม นำทีม เจ้าคณะตำบลดงเย็นเขตหนึ่ง
จับเราไปใส่หัว
ไปบังอันนั้นเขาเลยเหรอ เขาให้เขาเลย
เอาให้
เอา
ยืมต้อยมวงใน
ฮอดต้องโรงเย็นแล้ว เอามาเนี่ยเขาไปโรงเย็น
โอ้ยต้อยมวงก็อยู่ ยืมแล้วคง ยืมแล้วคงผ่าน
เขาทางโรงเย็นก็เขาไป ป้ายนี่เขาไปโพ้นสว่างแล้วก็น้องอ้อเพิ่น สำนักสงฆ์น้องอ้อผ่านสำนักสงฆ์น้องอ้อก่อนก่อนจะถึงโพนสว่าง พรุ่งนี้เป็นงาน หลวงปู่ขาน ก็จะถึงสำนักสงฆ์น้องอ้อแล้ว โอ้ลักธงนั้นกระดอกกระเดียเลย ลักธงคือใหญ่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอันต่ำตัวหนึ่งอันสูงบาด ตั้งเขาจังเฮ็ดใหม่ ต้องตัดหาหลักเสมอกันมาตัดใส่ หาเอาอันฟองสีนะ เทปูนใส่แบบ จังสิได้
เทปูนเท่าไรได้ไฟหิ้วมันนักตาย
เอา ฮะ
โอ้ยเทปูนสถานที่เนาะ
อันนี้เขาก็ปิดไว้เลยเนาะ
<laughs> เขาเขียนไว้ติดไว้ยังเขียนไฟ
ไม่ของของบัตรของท่านติดต่อท่าน
ฮะ
ซื้อของของปิดไว้เลยเนาะ
บ่
การแล้ว
เออหากระวังกระท้อน้ำเท่านั้นล่ะ ท่อน้ำมันลาย
ปักให้กูแทงเลี้ยวเข้ากูกับเล็บแน่
ไปโลดไปได้แม่นบ่ ไปได้ไปโลดแม่นบ่
ยังนี่ก็ได้ ลึกเลย
ตั้ม ผมยังไปแท็กเนาะ
ระวังรถเด้อรถรถรถ
เดี๋ยวไปไปเยอะ
เจ้าสิไปเสา
เออชูชี
เจ้าได้ไปเสา
นี่ชูชี
ไปวันที่รัฐ ช่วงเที่ยงพี่น้อง หลังจาก พาพี่น้องญาติโยมเบิ่งบรรยากาศปักธงแล้วสิพามาเบิ่ง อยู่ สำนักสงฆ์หนองอ้อเดี๋ยวพาเบิ่งลิงพี่น้องลิงกำลังออกมา มันแย่งกระจกมันเล่นกระจกเดี๋ยวให้เบิ่งเจ้าจอเพิ่นอยู่หนองอ้อเดี๋ยวก็สิได้เตรียมการเตรียมงานคือมื้ออื่นนี่ก็สิ เป็นมื้อปลุกเสกเหรียญพระทานคารอยู่สำนักสงฆ์หนองอ้อ เฮ้ย ลิง เรียนเนี่ยจาก มาหากินน้ำ ทางนี้ก็เป็นบรรยากาศกำลังเตรียมงาน กำลังเตรียมงาน อันนี้เป็นโดม กำลังเตรียมงานเตรียมการกัน นั่งกระจอกกระแจก ลิง มันหิวข้าวแล้ว เนี่ยอิ่มเนี่ยกินมื้ออึด
เออมันดักตีมึงนี่โอ้สักว่าเว้ย
<laughs> ของแท้ ของแท้ เขา เขาไปใกล้มันบ่ได้เลย
มันดักตีพวกนี้น็อตอ่ะ
ลูกน้อยอันอุ้มลูกน้อยอัน โอ้แน่นอนลูกมันเกาะเกาะได้แน่นอน เขาไปใกล้บ่ได้เด้ เขาไปใกล้มันโดดเฮาลงโดดใส่รถเลย
เรียนระบบพี่โต
นั่นมักนั่นเป็นตะยานมักใหญ่กว่าหมู่นั่น นั่นใหญ่นั่น
นี่นางนาง
เออตัวสองนั่น
นางเอก ยังอีหลียังกูตัวนี้ปื้ม ให้กูตัวยุกุดนี่
นั่น
ตัวที่สอง
ตัวสอง
เบิ่งเนี่ย
ตัวนั้นแล้วใหญ่กว่า
ไม่ดิ
นั่นตัวนี้หนาตัวตัวมึงเนาะตัวนั้นอ้วนตัวบูอยู่นะสัง
ตัวได้พญาลิง เนี่ยตัวหาปื้มไหมอันแดงๆแดงข้างในน่ะ
ตัวอยู่ตรงเพิ่น
แล้วแดงแดงข้างใน
ตัวใหญ่ๆหรอ
พวกนี้ลูกมันน่ะเนาะ โอ้
ยกตีกัน
พี่ลุงน่ารัก
โอ้มันหาอันนั้นเนาะ
มีดอกโอ้ย
เขาไปใกล้บ่มีไผ บ่มีไผไล่เฮามันไล่เฮาโลดเด้ เออ โอ้ตัวใหญ่คักขนาด ระวังรถอัน เมื่อกี้มันไปส่องกระจกรถมันหมุนกระจกรถคันไหนล่ะ เออ มันไปมันไปส่องเบิ่งกันว่า จัดสถานที่ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่ง เด็กนักเรียน แข่งขันช่วยกันแข่งขันร่วมใจสามัคคีกัน เด็กนักเรียน ไม่อัดนี่แค่นี้วะ ไม่อัดเขาเบิด วะ ไม่อัดบ่พอขาดอยู่ แผ่นหนึ่ง ดันไปทางไหน โอ้ <laughs> นักเรียนกำลัง เอ้ผ้า เด็กนักเรียน อยู่โดม ตอนนี้จะเป็นดอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งสวด เหลือ ปูหญ้าเทียม สำนักสงฆ์หนองอ้อ กำลัง
ท่านมาดามน้อย
รอใส่บาตรญาติโยมเพิ่นรอใส่บาตรอยู่ เป็น โอ้เนี่ย ต้องเอาเก้าอี้มานั่งเฮา เฮาต้องเอาเก้าอี้มานั่งเอามายืนปวดแขน เออเอานี่ละเฮาโอ้ต้องหาผ้ามาเช็ดกันเลย เออไปเอาไปเอาผ้ามาไป ผ้ามาเช็ดกัน เอาดอกไปหาผ้ามาเช็ดเก้าอี้ให้นะ หาผ้าเช็ดมาเช็ดเก้าอี้ให้นะ น้อยโล่งท่านก็เต็มเพียบเลย บรรยากาศการกำลังมา นี่ก็จอด เดิน เดินน้องอ้อเด้อ จอดรถฝนก็จะพอตกแล้วบางท้องฟ้าก็ฝนสิตก อ๋อ
พอละเขาวางหลายๆ
เอาตั้งไว้ซะก่อน ถ้าแม่นพระอาจารย์มีมือกล้องเวลาตักบาตรเดี๋ยวจะให้ เขาถ่ายรูปให้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง พระอาจารย์เขามีมือกล้องบาด มันก็เลย ถ่ายเองก็จะเอาซ้ำนี่ซะก่อนคันมีเวลากับพระอาจารย์ก็จังสิ เก็บภาพบรรยากาศ
นี้
นี่เป็นภาพบรรยากาศ
ถ้าโยมเดินเข้ามา
การ ตักบาตร
ด้านซ้ายมือ
เศรษฐีฮะ เดี๋ยวภาพบรรยากาศ
ด้านซ้ายมือนี้
กำลังตักบาตรพี่น้อง
จะเป็นที่นั่งของ
สมณเณร
หน่วยงานราชการ
มาจากวัดเขามโนลมวันนี้ไปงาน
ตั้งแต่ท่านผู้ว่ารองผู้ว่าท่านนายอำเภอ
นี่ภาพบรรยากาศ
ท่านนายกนะ
ตักบาตร
จะนั่ง
ญาติโยมสาธุชนอ้าวสาธุสาธุบุญนำเด้อ
ฝั่งทางนี้ทางซ้ายมือ หน่วยงานราชการ
พี่น้องญาติโยม
จะจัดให้นั่งฝั่งทางนี้
ตักบาตร ทั้งหลัง
ผู้ใดมานั่งก่อนเนี่ยผู้นั่งผู้นั้นได้นั่งใกล้พัดลมเด้อ ผู้ใด ผู้ใดได้
โยมก็หลายเลย
มานั่งก่อนเนี่ย จะได้นั่งใกล้พัดลมนะ
กำลัง รอให้ญาติโยมเพิ่นใส่บาตรพี่น้องญาติโยมเป็นงานวันเกิดของพ่อทานขานเพิ่น
ตอนนี้มี มีพัดลมไอน้ำ พัดลมไอน้ำแบบแอร์เคลื่อนที่
เอ่อชาวตำบลดงเย็น
คอย
จังหวัดมุกดาหารอำเภอเมือง ตำบลดงเย็นชาวตำบลดงเย็นเป็นงานจัดงานวันเกิดของพ่อทานขานขึ้น ในแล้วก็ตักบาตรทำบุญตักบาตร นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับอดีตสทเพิ่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พาลูกเณร เดินหน้า ครับสวยงามมากเลย ลูกเณรจากวัด เขามโนลม
สำหรับกำหนดการนะ
เป็นแถว บรรยากาศ ลูกเณรลูกเณร เหลือเหลือต่อลูกเณร นี่ผู้ใหญ่บ้านดงเย็นผู้ใหญ่บ้านดงเย็น แรงรวมใจกัน ชาวตำบลดงเย็นนี่คือทิศใสเพิ่น
พันแล้วแล้วขนม
ทุนยังยัง ห้องห้องหาลูกวะ หกเออหกลูกหกลูกเอาไปโลกของให้เท่าไรเลยยิบยิบไปเพราะว่ามันหลาย เอาเกินนั่นก็ได้ เมื่อกี้เพิ่นยางไปนี่โยงหัน หาเพิ่นไปเขาหันเนี่ยดอกเรื่องยางขึ้นไปโลกเขาแล้วนะ
แล้วล่ะว่าจะเข้า
ไอ้เจ้าแล้วยางนี่
ญาติโยมสาธุชนได้ รับทราบดังนี้นะ เวลาเก้านาฬิกา นะ เวลาเก้านาฬิกา เราจะได้เข้าสู่พิธีการ
ลูกเนน ลูกเนนกำลังนำมาลูกเนนเขาวัด
เวลาเก้านาฬิกานี้
เขามโนลม
ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร จะได้เดินทางมาถึง
บรรยากาศกำลัง เตรียมเริ่มงาน เพราะว่าเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารเดินทางมา ถึงพอดีก็กำลังเปิดงานขึ้นไปเปิดงานข้างบนจุด อย่างนั้น ทางนี้ก็เป็นโรงทาน เป็นโรงทาน ญาติโยมมาหลายอยู่เด้ เป็นโรงทานยาวเลย
อ้าวอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทานเด้อ
ญาติโยมมันกำลังขึ้นมา
ที่เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยแล้ว เจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทาน ทั้งใกล้ทั้งไกลนะได้ทราบข่าวว่า
กำลังจุด
พี่น้องจากสปปลาว
นั่นแหละกำลัง
นะก็จะมาทำโรงทานทาง
นั่นเรียกว่าทำพิธี
ญาติธรรมทั้งใกล้ทั้งไกลนะที่ไม่ได้เอ่ยนามก็
ญาติโยมก็หลายเลย รอ เอา
โยมอย่าน้อยใจเด้อนะถือว่าเราได้มา
รอลงทานลงทานหลาย
ร่วม ทำบุญให้กับหลวงปู่ในวันนี้แล้วนะ ที่มาด้วยใจ